ใน 9 ตอนต่อไปนี้นะฮะผมจะคุยให้ฟังถึงเรื่องหนึ่งที่ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับการที่ ท่านจะไปบริหารจัดการลูกน้อง โดยเฉพาะนะฮะลูกน้องในไลน์การผลิต ในองค์กรของท่าน เรียกว่าเป็นนิสัยการทำงานที่ทรงประสิทธิผล ของหัวหน้างานสไตล์โรงงานญี่ปุ่นนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นโรงงานญี่ปุ่นด้วยผมมีประสบการณ์กับการพัฒนาบุคลากร ให้กับคนที่เป็นผู้จัดการและหัวหน้างานเนี่ยในโรงงาน อุตสาหกรรม ที่เป็นโรงงานแบบญี่ปุ่นเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ ร่วมกันกับหัวหน้างานทั้งหลายที่เข้าหลักสูตรฝึกอบรมเนี่ยนะครับ เป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยและสิ่งที่ค่อนข้างจะ ชอบเป็นพิเศษเลยนะฮะ สำหรับผมเองเนี่ยคือ โรงงานสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสอนวิธีคิด ที่สำคัญมากเลยเนาะแล้วก็เรียกว่าบ่มเพาะอุปนิสัยของคนทำงาน ในโรงงานเนี่ย แบบที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากๆเลยอะ คนเรานะฮะเวลาที่จะปฏิบัติเรื่องใดๆที่ดีงามออกไปเนี่ยผมว่า หลักคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับก่อนที่จะปฏิบัติเรื่องใดเนี่ย จะต้องคิด ไตร่ตรองให้ดีก่อน ว่าจะปฏิบัติอะไรยังไงออกมามันมีผลกระทบยังไงมันมีผลดีผลเสียอะไรอย่างไรใครเกี่ยวข้องบ้างอย่างเงี้ยนะครับและผมคิดว่า โรงงานสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยจะสอนเรื่องแบบนี้ให้กับคนที่เป็นหัวหน้างานเป็นอย่างดี โดยเฉพาะโตโยต้า ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Toyota Way เขียนโดยเจฟฟรีย์ ไลเกอร์เนี่ย ผมชอบมากเลยเนาะมันเป็น เรื่อง ที่เป็นหลักการในการบริหารนะ จาก โตโยต้าซึ่งได้ชื่อว่าเป็น greatest manufacturer หรือว่าเป็นองค์กรที่ ผลิตสินค้าที่ได้รับการยอมรับเนาะว่าเป็นองค์กร ชั้นนำยักษ์ใหญ่ แห่งหนึ่งของโลกใบเนี่ย และ Toyota Way เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเป็นวิทยากรคนไทยเนี่ยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะฮะนำมาสอนนำมาถ่ายทอดให้คนที่เป็นหัวหน้างานขององค์กรอื่นๆเนี่ยได้เรียนรู้สไตล์หรือว่า วิธีการทำงาน ในสไตล์ของ Toyota Way เขาผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับก็จะคุยกันทั้งหมด9ตอน แต่ละตอนก็จะสั้นๆนะครับก็จะคุยไม่เยอะแต่ว่าจะใช้วิธีการอธิบายให้ท่านได้เห็นภาพว่า เวลาที่ ท่านจะต้องไปจัดการกับสถานการณ์หนึ่งใดนะตามตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมด9ตัวอย่างเนี่ยนะฮะ ไอ้นิสัยการทำงานที่พึงประสงค์ที่ทำให้เกิดประสิทธิผลออกมามันเป็นประมาณใดบ้างนะครับลองมาฟังดูครับแล้วลองนึกตามดู สิ่งที่สำคัญคือรู้แล้วต้องทำอะเนาะ รู้แล้วต้องเอาไปลงมือปฏิบัติ ให้มันเหมาะกับตัวเราเหมาะกับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น หรือที่มันเป็นอยู่จริงในองค์กรของเรานะครับเริ่มต้นเรื่องแรกกันแล้วกันนะครับ เมื่อลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่อง เช่นทำงานไม่ได้ผลตามเป้าเอาซะเลยเนี่ยนะฮะ นิสัยการทำงานที่ทรงประสิทธิผล มันต้องเป็นอย่างนี้ฮะ เรื่องแรกครับ ตระหนักว่าที่ลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่องเนี่ย ทำงานไม่ได้ตามเป้าทำงานไม่ได้ตาม แผนงานที่กำหนดหรือว่าที่สั่งไปเนี่ยมันเป็นความผิดของเราในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นความผิดยังไงก็เป็นความผิดเรื่องอะไรบ้างครับถ้าลองนึกดูสิลองนึกตามดูนะฮะ ที่ว่าลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่องเนี่ย มันเป็นความผิดของเราที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยเป็นความผิดเพราะอะไรบ้างครับ ผิดเพราะเรา ไม่ได้สอนเพียงพอเป็นไปได้ไหมครับก็เป็นไปได้เนาะผิดเพราะเราไม่ได้ไปติดตามกำชับหรือให้การสนับสนุนที่เพียงพอเป็นไปได้ไหมครับ ผิดเพราะเรา ไม่ได้วิเคราะห์ให้ชัดเจนว่าตกลงลูกน้องมันรู้หรือไม่รู้ในสิ่งที่เราสอน ผิดเพราะเรา ไม่ได้บอกเป้าหมายหรือสิ่งที่จะต้องไปลงมือปฏิบัติให้ชัดเจน ผิดเพราะเราอะไรครับโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แต่ทำไมต้องมองมาที่ตัวเราก่อนเนี่ยก็ลูกน้องมันทำผิดก็ท่านต้องรับ ไม่ว่าจะเป็นผลบวกผลลบที่เกิดจากการปฏิบัติของลูกน้องถูกต้องไหม คือลูกน้องทำงานใดสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันก็คือความสำเร็จหรือไม่สำเร็จของตัวท่านด้วยถูกต้องไหมครับเพราะเป็นลูกน้องภายใต้บังคับบัญชาของเราไงดังนั้นเรื่องที่2ครับ เวลาลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่องเนี่ยอย่าบ่นอย่าโอดครวญว่าลูกน้องไม่เก่งลูกน้องคิดไม่ได้ลูกน้องขาดความสามารถลูกน้องขาดทักษะ เพราะมันก็จะย้อนถามกลับไปเรื่องแรกนะครับ แล้วเป็นความผิดใครฮะ เป็นความผิดใครเนี่ยไม่ได้มุ่งที่จะบอกว่าท่านจะต้องเอาผิดนะ จะต้องไปเอาผิดจะต้องไปนั่งโทษตัวเองนะแต่เราให้ลองตระหนักดูว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่องหรือเปล่า มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น แล้ว เราต้องมาแก้ไขอ่ะ ความเป็นหัวหน้างานเนี่ยคือต้องแก้ไขจัดการสถานการณ์ต่างๆถูกต้องไหมครับเอาละ อันที่3ครับ เมื่อลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่องเนี่ยท่านต้องพยายามสอนและฝึกให้เขาทำงานให้ได้ฝึกให้เขาแก้ไขปัญหาหรือจัดการงานต่างๆตรงหน้าของเขาที่มันอาจจะเป็นปัญหายากๆปัญหาที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนให้ได้ครับ คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเมื่อท่านจะต้องฝึกลูกน้องให้ทำงานเนี่ย ลูกน้องมันทำงานไม่ได้อย่างที่ท่านต้องการเป๊ะๆตั้งแต่แรกหรอกครับ นึกถึงเราสมัยที่เราอายุยังน้อยๆที่มีประสบการณ์การทำงานไม่สูงมากพูดง่ายๆสมัยเราเป็นลูกน้องเขาอะ เวลาที่หัวหน้าหรือเจ้านายสั่งท่านมาท่านทำได้ทุกอย่างอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมฮะ ถามว่าทำไมท่านจึงเติบใหญ่มาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการได้ล่ะเพราะมันมีใครสักคนหนึ่งอะโดยเฉพาะหัวหน้างานคนเก่าของท่านเขาสอนเขาฝึกท่านไง อีกส่วนหนึ่งก็คือท่านก็มาฝึกปฏิบัติโดยตัวท่านเองถูกต้องไหมครับมาเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวท่านเอง ทั้งสองส่วนเนี่ยมันประกอบกันนั่นแหละที่ทำให้ท่านมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการในปัจจุบันนี้โอเคนะครับ 4. เมื่อลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่องเนี่ย อาจจะเป็นไปเพราะว่าเขาคิดน้อยไปหน่อย ไตร่ตรองเรื่องใดเรื่องหนึ่งน้อยไปหน่อย คือหาข้อมูลน้อยไปหน่อย เรียนรู้วิธีการทำงานที่มันโอเคน้อยไปหน่อย คิดอ่านปรับปรุงงานน้อยไปหน่อย ปรึกษาหารือคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องน้อยไปหน่อย สอบถามขอคำแนะนำจากท่านน้อยไปหน่อย ท่านต้องฝึก ให้เขาวิเคราะห์ว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้น คือการทำงานแล้วมันไม่ได้ผลตามเป้าเนี่ย คือทำงานแล้วมันไม่ได้ ตามที่สั่งไปเนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ มันเกิดจากตัวเขาเรื่องของอะไรบ้าง มันเกิดจากตัวท่านในฐานะที่ผู้บังคับบัญชาเรื่องอะไรบ้าง ฝึกให้เขาคิดเยอะๆ โดยเฉพาะไอ้ทักษะความสามารถในการวิเคราะห์ เพื่อไปกำหนดทางเลือกแล้วก็มาตรการอะไรต่างๆ รวมทั้งแผนปฏิบัติงานเพื่อเอาไปแก้ไขปัญหาในเรื่องหนึ่งใดเนี่ย ฝึกให้เขาคิดเยอะๆ ถามว่าทำไมต้องฝึกให้เขาคิดเยอะๆครับ คอนเซปต์ของเราเนาะ คือเราต้องทำให้ลูกน้องเนี่ยหาปลากินเองได้ มากกว่าที่เราจะอ่ะเธอเอาปลาไปกินกันแล้วกันอ่ะมื้อเนี้ยเธอไม่พอใช่ไหมอ่ะเอาของพี่ไปกินกันแล้วกันแบบเนี้ยมันไม่น่าจะใช่ เพราะท้ายที่สุดเนี่ยเรากับเขาไม่ได้อยู่ในองค์กรเดียวกันตลอด มันหมดยุคแล้วครับที่เราจะอยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งจนกระทั่งเกษียณ มันไม่มีแล้วฮะ แต่ลูกน้องจะเกิดความรู้สึกรักและเคารพ เกิดความประทับใจเชื่อถือไว้วางใจท่านมากเนี่ย ก็เพราะว่าท่านสอนเขา ท่านฝึกเขา ท่านจินตนาการถึงเด็กปั้นเด็กสร้างเนาะทำไมเด็กปั้นเด็กสร้างเนี่ย จึงผูกพันหรือจึงรักใคร่กับผู้จัดการดาราเนี่ย ทำไมถึงอยู่กับผู้จัดการ ที่เป็นผู้จัดการของตัวเองอะ แทบ คือน้อยมากที่จะมีดาราที่จะเปลี่ยนผู้จัดการถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นเพราะผลประโยชน์มันไม่ลงตัวกันมากกว่า เกิดความขัดแย้งกันแล้วแหละ ถูกต้องไหมครับ เป็นเพราะว่าฉันเกิดมาได้ก็เพราะเธอ ฉันเติบโตในอาชีพการงานได้ก็เพราะเธอ ฉันสามารถทำงานได้ สร้างรายได้มหาศาลได้ก็เพราะคนที่เป็นผู้จัดการนี่แหละ โอเคไหมครับ โหลูกน้องก็เช่นเดียวกัน แก้ไข ลูกน้องก็เช่นเดียวกัน เขาทำงานได้ เติบโตในอาชีพการงาน เลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูบุพการีได้เนี่ย ก็เพราะว่าหัวหน้าสอนนั่นแหละ หัวหน้าจึงเป็น ส่วนหนึ่งและเป็นนกลไกสำคัญของชีวิตของลูกน้อง อย่าลืมเรื่องแบบนี้นะฮะ อ่ะ ถ้าท่านจะกระตุ้นความคิดลูกน้อง ไม่ว่าจะใช้วิธีการโค้ชใช้วิธีการถาม ใช้วิธีการ ชวนพูดคุยก็แล้วแต่นะ หรือวิธีการระดมสมองใด ๆ ก็ได้ ท่านต้องเชื่อมั่นก่อนนะ เรื่องที่ 5 ท่านต้องเชื่อมั่นว่า ลูกน้องมันก็ใฝ่ดีกันทั้งนั้นแหละ เป็นไปได้ครับ ลูกน้องบางคนมันใฝ่ไม่ดีเนาะ มันมองแต่เรื่องของต่ำๆอะ ลูกน้องมีแต่แบบ ทำผิดวินัย ลูกน้องมีแต่เกะกะละลานชาวบ้านเขากินเหล้าสำมะเลเทเมาเนี่ยมันก็มีลูกน้องแบบนี้กันทุกที่นั่นแหละ หัวหน้าทุกคนก็มีลูกน้องทั้งที่เก่งและไม่เก่ง ทั้งที่นิสัยดีและไม่ดี คนที่นำพากับไม่นำพากับสิ่งที่ท่านสอน สิ่งที่ท่านแนะให้เอาไปปฏิบัติ มันก็มีแบบนี้กันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าคนเรามันไม่เท่ากันนะ และถามว่าสมมติท่านคิดแต่ว่าเอ้ยลูกน้องแต่ละคนเนี่ยมันโง่ๆเซ่อๆกันทั้งนั้นเลยอะนะครับขออนุญาตใช้คำพูดบ้านๆกันแล้วกันนะครับ ลูกน้องแต่ละคนเนี่ย มันก็แบบไม่เก่งขาดความสามารถไม่ใส่ใจเรียนรู้พัฒนาตนเองทั้งนั้นเลยอะ ถามจริงๆเนี่ยคนที่ทุกข์กับความคิดของท่านแบบเนี้ยมันคือลูกน้องไหมอะ คือท่านคิดลูกน้องจะรู้ไหมถ้าท่านไม่ได้บอกหรือท่านบอกไปท่านมั่นใจหรือว่ามันจะเกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน หรือ พอติไปแล้วด่าไปแล้วว่าไปแล้วเนี่ย ลูกน้องมันจะแก้ไขปรับปรุงตัวมันไม่น่าจะถูกต้องไหมครับแต่การ feedback แล้วก็การติดตามผล กันอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมืออันนึงที่จะช่วยไปเสริมการพัฒนาลูกน้องโดยวิธีการฝึกอบรมหรือการมอบหมายงานหรืออะไรเพื่อให้ลูกน้องทำงานให้ได้ โอเคนะครับดังนั้นหลายๆเรื่องอย่างที่ว่าไปเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ท่านต้องคิดให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะท่านก็ไปปฏิบัติในหลายๆเรื่องที่ได้คุยให้ฟังไปนี่แหละโอเคนะครับเดี๋ยวมาติดตามอีก8เรื่องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Leader Mentor Podcast อย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ